เฮ้สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนี่ วันนี้ผมได้ถั่วเขียวต้มน้ำตาลกับอ่านี่เลย ข้าวหลาม ข้าวหลามไม่มีบ้อง <laughs> ไม่รู้เขาเอาบ้องไปทำอ่า บ้องกัญชากันหรือเปล่า ผมได้มาจากแม่ค้าเป็นข้าวหลามไม่มีบ้องอ่าก็แปลกดีเหมือนกัน นี่แซ่บ นี่เลย ถั่วเขียวต้มน้ำตาล หลังจากที่ผมเข้าป่าไปหาเก็บลูกจันทร์แล้วผมติดป่าอยู่สามสี่วันโอ้โห ผมโดนยุงกัดโดนอะไรไปออกมาเป็นไข้นอนซมอยู่หลายวัน นี่เพิ่งจะต่างไข้มาก็นี่เลยถั่วเขียวต้มน้ำตาลลองกินดูดิ กัดตูดเหมือนเดิม กินง่ายๆครับพี่น้อง อืม รสหวาน โอ้ อืม รสชาติมันเยี่ยมเลย มันจะหวานหวาน มันจะเพิ่ม ปริมาณน้ำตาล คนที่เป็นเบาหวานก็ควรระวังตัวหน่อยนะถ้า กินหวานเยอะ อืม อร่อยอร่อย และนี่ก็คือ อาหารมื้อกลางวันของผม กินมันง่ายๆนี่แหละกินอะไรยาก สิ่งที่ยากคือการหาเงิน อืม อืม ช่ำเยี่ยมเลย เอาแล้วก่อน น้ำมันแห้งแล้ว นี่เลย ข้าวหลามมีบ้อง ก่อนที่เราจะกินเราก็ถอดมันออกก่อน <laughs> ถอดมันออกวะ นี่เลย จะไปชิมนี่เป็นไง ผม ผมคิดว่ามัน กินแบบมีบ้องจะอร่อยล่ะนะ มันจะมี รสชาติในการกินดีกว่านี้ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการกิน โรยน้ำตาลนิดนึงเข้าท่าเลย อันนี้ออกเค็มๆหน่อย อืม ได้เหรอ อืม อืม โอเค แค่นี้นะพี่น้อง